สวัสดีครับแต่ว,วันนี้ก็มางานของฮูก้านะเป็นรองเท้าผ้าใบที่สําหรับออกกาลังกายสําหรับวิ่งสําหรับแบบใช้ในชีวิตประจําวันต่างๆเลยก็ต้องขอบคุณฮูก้ามากที่ให้ผมได้ร่วมง,งานนะครับเขาก็ส่งมาให้ผมก่อนนะแล้วผมก็ได้ไปลองใส่ใช้ไปลองใส่ไปออกงานบ้างอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีมากเป็นรองเท้าที่แปลกประหลาดมากออกแบบมาดีไซน์คือแบบว่าสวยสวยงามแต่ว่าคือคือมันเบามากเบาจนผมรู้สึกว่าแบบงงว่าเขาทำยังไงวัสดุอะไรแต่ว่าวัสดุแต่ละอย่างเนี่ยคือคือดีหมดนะครับผมแล้วก็คือใสส่่บายนุม เดินแล้วเบาผมก็แบบผมชอบตรงนี้มากจริงครับผมใครใส่วิ่งก็คือมีหมดสําหรับคนวิ่งระยะสั้นระยะแบบทางไกลหรือว่าสําหรับเดินมีทุกอย่างเลยชอบมากๆฮะวันนี้เลยได้มาร่วมงานเลยฟินเลยใช่ไหมฟินเลยฟินเลยชอบชอบชอบ,ชอบให้รองเท้าฟรีกลับไปด้วยนะฮะชอบเขาสให้มาก่อนสักพักแล้วนะฮะให้ได้ลองใส่ก็รู้สึกแบบชอบจริงๆครับผมมีซื้อพี่ปากางินไงหมคะสักคู่ อ๋อเดี๋ยวขอเข้าไปเลยดีกว่าใช่ใช่วงนี้เราเจอกันบ่อยอืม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 การก็เพิ่งไปกลับไรแกลับไปครับเพิ่งกลับไปได้ไปส่งมาด้วยก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยฮะมีบ้างเลาโมเมนต์ได้ตังไหนตอนไหนเออลงลาบลากันอ๋อก็ต้องขอโทษก่อนว่าผมอาจจะไม่ได้เป็นเป็นคนที่สวีทหน้ากล้องหรือแบบว่าต้องมากอดกันแบบลาอะไรก็มีหลายคนไม่พอใจนะที่ผมไม่ได้กอดเขาแต่ผมจะบอกว่าคือต้องต้องแบบผมผมรู้สึกว่ามันหลายๆอย่างนะเราอยากให้มันดูน่ารักน่ารักเราได้แค่แบบว่า จับมือก็ดีใจแล้วให้เขาได้กอดครอบครัวเราที่ไปส่งวันนั้นก็คือมีความสุขมากๆเลยครับผมก็อว่าทำไมเราแบบไม่มีซีนกอดในวันนั้นไม่มีไม่มีผมว่าสําหรับผม,ผมสําหรับตัวผมนะอาจจะไม่ได้จําเป็นต้องไปกอดเพราะว่ามันคือความต้องการของทุกคนที่อยากเห็นแต่ว่าของผมก็คือมันเป็นโมเม,มนต์น่ารักน่ารักของผมนะผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไม่เห็นต้องไปกอดให้ทุกคนได้เห็นนะสนามบินที่คนเยอะๆอะไรเงี้ยเลยผมรู้สึกว่าแบบเกรงใจหลายๆอย่างนะเราก็อยากเก็บ เราเดี๋ยวว่าแอบกอดก็เดี๋ยวค่อยไปกอดแอบกอดทั้งหลังก็ได้อะไรเงี้ยใช่ใช่แต่งกุญกอดมีกอดหลังก็มีไหมอ๋อไม่บอกเซลลเซลลซลผมเป็นาเราดูความเหมาะสมใช่ผมผมผมเนคนชอบชอบดูความเหมาะสมครับแล้วก็ต้องพยายามที่แบบว่าบางทีอะไรที่มันเกินเลยเกินเนี่ยตัวผมก็จะพยายามเบรกตัวผมไว้เหมือนกันเพราะว่าหนึ่งผมพอมาตั้งสตินึกได้บางทีเนี่ยเราก็มีแฟนคลับที่เป็นเด็กเยอะมากนะครับแล้วก็มันก็มีแฟนคลับที่เป็นเด็กมีแฟนคลับที่เป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเราก็แบบไม่อยากให้อะไรมันดูแบบ เกินเลยไปอะไรเงี้ยเนาะก็แบบดูน่ารักน่ารักธรรมชาติน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดมครอบครัวไปด้วยหรือเปล่าคราก็หลายอย่างจริงไม่เกี่ยวหรอกผมต่อให้ครอบครัวมไม่ได้ไปผมไปกับเพื่อนอะไรผมก็คงไม่ได้กอดใครต่อหน้าคนอะไรเงี้ยเ้าทั้งหน้ามันอาจจะมีนะผมผมไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าคือคือตอนนี้ก็อาจจะยังแบบไม่ได้ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่ได้เราไม่ได้ต้องการทําตามแต่เสียงที่ทุกคนเรียกร้องว่าเราต้องไปกอดไปหอมอะไรผมว่ามันต้องต้องให้ผมเป็นคนตัดสินใจในการกระทํานี้ด้วยอะไรเงี้ยครับผม ไม่อึดอัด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 อึดอัดส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอื่นมากกว่าแต่ว่าถ้าถ้าเรื่องแนวนี้ผมผมเข้าใจเพราะคนดูหลายคนก็แบบอาจจะแบบรู้สึกชอบรู้สึกน่ารักก็เลยแบบได้อยากเห็นภาพที่แบบว่าน่ารักน่ารักตามใจอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องขออภัยด้วยที่แบบอาจไม่ได้แบบแบบหวานหรือกอดกันอะไรมากเกินอะไรเงี้ยครับผมก็กลับไปเกาหลีรอบนี้นานไหมคะกับการมา อันนี้ต้องผมยังต้องบอกตรงว,ว่าตัวผมเนี่ยยังไม่ทราบจริงๆนะก็คือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องดูให้เขาเขาน่าจะต้องไปเคลียร์งานเคลียร์อะไรหลายๆอย่างอยู่หลายๆคนก็น่าจะรู้นะว่ามันเป็นงานที่แบบผม,ผมตัวผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะว่าว่าเป็นงานอะไรเพราะว่าเขาแบบขอเป็นเรื่องส่วนตัวเหมือนที่ทําทุกคน <med S 2> ได้ได้ได้รู้ <med S 2> ได้ทราบเหมือนก<ด>ันน<ด>ั<ด>่นแหละครับผมมีแพลนจะบินไปตามเลยค่ะยังยังยังคือคือจริงอ่ะผมมีแพลนไหมผมต้องบอกว่าผมมาเป็นเป็นคนงองแง้งนั่งหลังกล้องอ่ะคือตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยผมมี อยากบินไปมากแต่ด้วยว่าพวกคุณต้องเข้าใจจริงๆนะในเมื่อถ้าแบบถ้าตอนที่ว่าเวลาเราคุยกันแล้วแบบผมจะมีความรู้สึกรู้ได้ว่าเขาอนุญาตให้ไปเมื่อไหร่หรือคําถามที่เราถามตรงๆเลยว่าให้ไปไหมถ้าเขายังไม่ให้ไปพวกคุณก็ผมตัวผมก็ um, ไม่ได้ไปพวกคุณก็อาจจะต้องไม่ต้องขคย<ม> <m> ั้นขยอผมอะไรเงี <um> ้ยผมรู้สึกว่าการที่เราจะไปได้หรือไปเจอครอบครัวเขาได้เนี่ยต้องให้เขาอนุญาตก่อนต้องให้เขาอนุญาตก่อนจริงๆนะครับผมพวกคุณก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องนี้ด้วยครัตอนนี้ อัปเตหน่อยตอยนนี้ยังไงบ้างนะเอ,เอาเอาชนะใจเขาได้แค่ไหนล่ะคะเจมสบอกเขาก็รู้สึกดีกับเราอยู่นะกับรายการของกระแสอืมใช่ก็คือ,ค,อคือระหว่างที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีหลายๆเรื่องที่เข้ามานะทั้งดราม,มา่าทั้งความน่ารักทั้งอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ว่าก็เป็นประสบการณ์หลายๆอย่างที่แบบเราต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมมบอกยัดเยียดความเป็นแฟนให้เขาทุกวันเลยอ่าใช่ใช่แล้วก็พูดติดติดไปว่า ไม่ให้เครียดเกินด้วยเพราะว่าถ้าผมพูดเครียดเกินเดี๋ยวทุกคนก็อาจจะแบบมันเกิดตามากกับคนนู้นคนนี้ได้หรืออาจคุณอาจจะไม่ไปพอใจในตัวเขาก็ได้ในการตัดสินใจของเขาทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องผิดในการที่เขาจะตัดสินใจเลยทุกอย่างต้องต้องใช้เวลาตัวเขาเป็นผู้หญิงที่อายุก็ส1กันแล้วเขาก็ต้องใช้เวลาในการตัดสินใจในการที่ว่าต้องมีเวลาดูแล้วก็เรียนรู้กับตัวผมก่อนด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วอบ,บอกว่าบอกว่าตอี้มีใจหายไหมคะเพราะว่าเราเรา,เราก็อ,อยู่กับเขาปประมาณสิบเดือน เดือนกว่าคือเราอยู่ด้วยกัน44 40กว่าวันเลยนะครับผมเป็นอะไรที่แบบว่าน่ารักมากก็ได้ได้เจอความรู้สึกที่แบบดีมากวันแรกๆมาก็เกรงๆสักพักหนึ่งแล้วก็ได้แบบได,ได้ได้มีความรู้สึกที่มันน่ารักได้ได้ทำงานด้วยกันได้อยู่ด้วยกันเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นโมเมนต์ที่เราก็เก็บไว้มันน่ารักมากแบบก็จะจําแบบอะไรทุกอย่างมันดีหมดครับแล้วรไห เหงาไหมก็คือประเด็นมันเพิ่งเราเพิ่งแยกกันไม่กี่วันนลนะเหงาไหมก็คงไม่ได้เหงาขนาดนั้นแต่มันก็มีความคิดถึงที่มันต้องต้องมีอยู่แล้วแหละใช่ควิดีโอคอลกันบ่อยไหมคะตอนไหนเอ่ยวิดีโอคอลกันบ่อยไหมตอนที่กลับไปเหรอผมก็ต้องพูดตรงนะคือไม่ไม่ได้วิดีโอคอลกันเลยใช่ครับผมเป็นเป็นคือเป็นไลน์ปกติถ้าควายมันมันจะเป็นอีกแอปหนึ่งนะแต่แต่ต้องบอกว่าก็ตามตามที่ทุกคนเห็นตอนนี้เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวผมก็ขออนุญาต ดูความแบบดูดูไปก่อนนะอะไรเงี้ยนะใช่ครับแต่เราก็รอได้ใช่ไหมรอได้รอได้รอได้ผมรอแท้อยู่แล้วผมสบายสบายนะฮะก็เดี๋ยวเราก็ก็รอรอได้ครับผมใช่อยากอยากงานพู่มีรับไว้อะไร มีครับมีครับจริง,รงๆเรามีงานคู่ที่ที่รับกันไปก่อนนี้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องมีมีงานคู่มีงานอะไรที่แบบเราต้องต้องตัดสินใจกันอีกทีนึงอะไรเงี้ยเนาะแต่มันก็มีงานพรีเซนเตอร์บางอย่างที่แบบเราเราได้คุยไว้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมใชต่ต้องรอกลับมาต้องต้องรอต้องรอกลับมาก่อน<า>ใช่งานคู่ที่ติดต่อไว้หรือว่าที่ตกงานแล้วมืเยอะนะคะ บอกว่าตอนนี้ผมอาจจะต้องแบบมีการดูอะไรหลายๆอย่างก่อนนะ,นะแล้วก็ดูด้วยว่าแบบเราต้องทํางานตามความสบายใจของเขานะเราเพราะเราบังคับอะไรกันไม่ได้นะฮะเราก็ต้องทําตามความต้องการของเขาให้ได้มากที่สุดเหมือนตอนที่เข้ามาเนี่ยเราก็พยายามดูแลเขาดีที่สุดผมรับรองแบบบริษัทผมกับตัวผมเนี่ยคือดูแลดีที่สุดในทุกๆเรื่องจริงอะไรเงี้ยแบบว่าความต้องการของเขาอยากแบบอยากได้อะไรอยากทําอะไรเราก็พยายามทําให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีที่สุดแล้วครับผม แล้วพอตอนเขาจะกลับเขามีอรอแง่ไหมแบบไม่อยากกลับอย,อยากอยู่กับแม็กเลยไม่มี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 ค,ค,คือคือคือเรารู้สึกว่าเรามาอ่านคอมเมนต์อ่ะเพื่อนเพื่อนี่ะเป็นห่วงผมมากกว่าอีกอะไรเงี้ยค,คือคือความคิดถึงของเพื่อนเพื่อนเนี่ยน่าจะเยอะกว่าผมด้วยมั้งอะไรเงี้ยตือตัวผมอยู่ด้วยกันมาหลายวันอะไรเงี้ยคือแล้วด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่ด้วยพอถ้าเรานึกว่ามันเป็นเรื่องที่ที่ แบบยังไงนะน่าคิดถึงมากหรืออะไรเงี้ยมันก็จะนึกเป็นงนั้นแต่ถ้าเราลองมองเป็นอีกมุมคนทํางานโตแล้วอะไรเงี้ยเหมือนหลายคนที่ต้องทํางานไปต่างจังหวัด7วันมันจะเป็นเรื่องธรรมดามากที่พวกคุณต้องเจอกันในชีวิตจริงอยู่แล้วพวกพี่ทุกคนต้องเจออยู่แล้วว่าแฟนไปทํางาน7วันแฟนไปทํางาน14วันเป็นเรื่องอะไรเรื่องอะไรที่แบบปกติและธรรมดามากครับผมใช่ครับเรา<ะ>มีรุ่นไหมคะที่จะได้เป็นแฟนกัน เลยช่วงรุ้นมาแล้วสําหรับตัวผมนะเพราะผมก็พยายามทําให้ทุกอย่างดีที่สุดแล้วตัวผมก็พยายามที่จะขอเขาคุยขออะไรจริงจังหลังไม่หลายคนอาจจะมองผมว่าไม่ได้ชาลีตลกเล่เทศไม่จริงจังหรือเปล่าผมจะบอกให้ว่าหลังไม่เวลาผมคุยผมก็คุยจริงจังมากๆผมถ้ามีโอกาสได้ได้ขอได้คุยเราก็จะคุยในในแบบที่ตัวเราเป็นในอีกมุมหนึ่งนะครับที่แบบเป็นเป็นแบบคนที่คุยกันแบบรู้เรื่องมากขึ้น mm hmm. อะไรเงี้ยใช่ฮะ เราได้ถามไหมว่าติดอะไรเอ่ยหรืออะไรที่ยังทาให้มั่นใจจกกนแบบเขา,<ม>าสำัไทำใ้้มเหลวเลยนสำคัญอีกอย่างผมบอกว่ามันมันเลยจุดถามไปลวมันเลยจุดเหมือนตอนหลังที่ว่าหลายๆคนพยายามขยันขยอถามคําถามเนี่ยผมจะเบรกทันทีเลยเพราะผมรู้สึกว่าสุดท้ายเนะี่ยแล้วลเราเราเราขอมาหลายหลายรอบแล้วเราเราผ่านจุดการขอจริงๆจนบางทีก็ให้ล่ามคุยให้ก็คุยค,ยคยืคุยจริงเนี่ยผมผมผ่านจุดนี้มามามาหลายรอบแล้วก็เลยมองว่าแบบว่า ให้ทุกอย่างมันพร้อมใช่เราอย่าไปกดดันตัวใครอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดครับผมนที่ระยะทางประเทศกรื่าเราก็ไม่ได้เยและระยะทางเนี่ยจริงเป็นเรื่องอะไรที่ไม่ได้น่ากลัวเลยแล้วก็ไม่ไม่ได้แปลกเลยมีหลายคู่หลายคนที่ว่าคบกันแล้วอยู่ห่างกันไปอะไรเงี้ยการเดินทางเนี่ยมันเทียบเนี่ยมันเหมือนแค่คุณเดินทางไปต่างจังหวัดใกล้ๆนี่องหกชั่วโมงมันไม่มันไม่ได้ไกลอะไรเลยแต่สุดท้ายมันอยู่ที่ความเต็มใจของแต่ละคนว่า เขาพร้อมที่จะให้เราไปเจอครอบครัวไม้พร้อมที่จะให้เราไปเจอไม้อะไรเงี้ยมากกว่ามันไม่เกี่ยวกับระยะทางไกลหรืออะไรเงี้เลยครับผมอย่างพวารู้จักกางยิมุมมองความลับของเน็เป็นยังไงบ้างสบายใจอย่างเดียวในในสำหรับผมในช่วงที่ผ่านม,ามันคือช่วงเวลาที่สบายใจช่วงเวลาที่เราได้เป็นตัวของเราเองด้วยแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราได้แสดงมุมที่เราไม่เคยมีหรือเราเคยสร้างกำแพงไว้ว่าจริงๆหลังกล้องเนี่ยผมเป็นคนมุ้งมิ้งนะในบางเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกับใครหรือแบบกับ คนนู้คนนี้อะไรคือจริงๆหลังกล้องเนี่ยผมก็ไม่ได้แบบเซฟหรือแบบระยะทางอะไรมากแต่ผมก็คือแค่มองว่าคือเราโตมาด้วยเราเป็นนักสแสดงเด็กนะแล้วเราอ่ะในทุกวันนี้เรายังเจอกลุ่มนักสแสดงเอ้ยกลุ่มคนที่มาตามเราอ่ะเป็นเด็กตัวเล็กๆอะ่ะเป็นน้องๆสิบขวบเก้าขวบอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ดูไลฟ์เราด้วยอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะ คุมอะไรหลายๆอย่างให้มันได้ตามที่ว่าเรารู้สึกอยากให้มันเป็นนะเนาะไม่ได้แบบบางทีพลาดกลัวก็กลัวจะมีภาพที่ติดเป็นตัวอย่างไม่ดีให้เด็กๆเด็กๆมันก็ไปพูดว่าพี่แนักทำได้พี่กามินทําได้หนูก็ต้องทําได้สีผมไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นแต่สิ่งที่ผมทําไปมันก็เกิดขึ้นหลายอย่างอยูอย่นะ <c oughs> ก็ต้องก็มันเป็นความน่ารักที่เราไม่เคยแสดงออกมาก่อนไม่เคยไม่เคยได้ได้ใกล้ชิดกับใครหน้ากล้องหน้าที่ว่ามีคนเห็นหลายๆ คนมาก่อนมันก็ได้เกิดขึ้นกับตัวผมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันก็เป็นโมเมนต์เป็นความทรงจําที่น่าเก็บไวด้ดูน่ารักมากๆอะไรเงี้นะก็มีคนชื่นชมเยอะเหมือนกันนะคะการฟ้างตัวเพื่อแบบตัวอย่างให้น้องๆให้คนที่จะตามเราผมบอกไม่ได้แล้วครับอือแต่ก่อน้าใช่ผมว่าแต่ว่าถ้าตอนนี้ถ้าเราย้อนดูไอ้มุมที่เราสวีทกันมัางใกล้เกินๆน่ยผมว่าบางทีมันก็เป็นมุมที่เริ่มจะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้เด็กๆได้เหมือนกันนะครับผมผมรู้สึกว่าถ้าเราแบบเร,เราตั้งหลักอะไรได้แล้วเราเบรกอะไรได้บางอย่างเราก็อาจจะต้องให้มันอยู่ในความเหมาะสมที่กําลังดีกําลังดีอะไรเงี้ยครับผมใช่กเรื่องนึงก่อนน้านี้ขอความเป็นส่วนตัวเวลากิข้าไม่ขออนุญาตแบบจะถ่ายรูปนะอืมผมขอคืออยากอยากเน้นว่าแค่ตัวเขาตัวเขาอะนะเพราะว่าตัวผมเป็นคนที่ผมทํางานมาตั้งแต่เด็กแล้วผมเจอบ่อยแล้วไม่ว่าจะเป็นยังไงแล้วสำหรับสำหรับผมหรือสําหรับนักแสดงใหม่อะสิ่งที่สําคัญที่สุด คุณต้องดีใจกับผลตอบรับที่คุณได้ดีใจกับทุกคนที่ให้ใจคุณเขาเรามาให้เขาเห็นเรามาเรามาให้เขาได้เห็นในชีวิตจริงเวลาเขาได้เจอเราเขาก็อยากมีภาพดีๆที่เก็บไว้แต่ด้วยวัฒนธรรมหรืออะไรต่างๆที่ผมไม่รู้จ่ายที่ปายยังไงนะผมว่าบางทีมันอาจจะไม่เหมาะสมหรืออะไรเงี้ยที่ว่าแบบเราเขากําลังตักข้าวกินอยู่แล้วแบบต้องมาเบรกการที่ว่ากินข้าวกันอยู่หรือแบบเขินอะเพราะตัผ้ผมก็มองจริงว่าผมก็แต่ก่อนผมเป็นคนที่หน้าด้านมากแต่บางทีตอนนี้ก็แอบ,บเขินบ้างเวลาที่แบบ เวลาเราตักข้าวกินอะ่ะเราก็อาจจะต้องเก๊กเพิ่มอะไรเงี้ยเพราะม,มีมีคนที่แบบเขารักเราเขาน้ารักเขาก็แบบอยากถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยมันก็เลยมีเข,นขินมากแต่ตัวผมมันไม่เป็นไรผมยังย้ำว่าตผมไม่เป็นไรแต่ตัวเขาอะผมเลยขอแค่ว่าอาจจะขอให้แบบ เขาได้ทานข้าวให้เสร็จก่อนแล้วเราเดินออกจากร้านอาหารแล้วก็แบบคือถ่ายรูปก,กันได้เพราะอย่างที่ผมเห็นนะี่มันก็เป็นมุมมองที่น่ารักมากคือคือมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆที่แบบเราเดินลานจอดรถก็มีคนถ่ายวิดีโอตลอดเราเดินขึ้นร้านอาหารก็มีคนถ่ายวิดีโอตลอดมันก็เหมือนได้ได้มองความมุมมองน่ารักน่ารักแบบห่างๆกันก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยแต่ว่ายังย้ำว่าเจอนะครับถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได,ได้ปกติเลยผมไม่ใช่ผมไม่ใช่คนเรื่องเยอะหรืออะไรครับผมตัวการ์ดเขาเขาพว่าแบบ เขาเขาก็รู้สึกนิดนิดนึงนะผมผมเป็นคนไม่โกหกนะแต่ว่าคือต่อให้มันเป็นการวินะยแต่ว่าถ้าสมมุติเราเดินไปกินข้าวเดินลงจอดลานจอดรถแล้วมีกล้องคือตามตลอดเวลาสําหรับผมอฉยเฉยเพราะเราเราเราคุ้นชินอะไรเงี้ยแต่ว่าสําหรับบางคนเนี่ยก็อาจจะต้องให้เวลาเขาปรับตัวหน่อยในการเข้าใจอันนี้ด้วยครับผมใช่เพราะบางทีมันมันแบบว่ามันตามไปถึงอะไรนะแบบว่าพูดถึงว่าการแพนกล้องหรืออะไรมันตามไปถึงห้องไอโรงแรมถึงอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบส่วนที่ผมรู้สึกว่าอาจจะต้อง เรื่องความปลอดภยัยเรื่องความสบายใจที่แบบไม่ได้ให้ใครรู้ถึงข้างในอะไรเงี้ยครับผมใช่เคยมีเคสไหนที่ทำให้ที่ทำเอีเขรู้สึกกลัวหรือแบบไม่มีไม่ม,ม,มีเพราะผมออผมผมจะอยู่ด้วยตลอดนะครับแล้วก็คือเราเราจะแบบคอยบอกเขาตลอดว่าเราต้องดีใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วที่สําคัญสุดพวกคุณให้เรามาตั้งเท่าไหร่เราจะมาแบบว่าเยอะเกินในเรื่องพวกนี้ไม่ได้ผมก็จะคอยแบบบอกในหลายๆเรื่องให้เขาได้เข้าใจหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยครับแต่เราก็อยากให้คนที่ตามเข้าใจด้วยเนาะเขาแบบมีพื้นที S <S ใช่ใช่ใชคือคือคือผมรู้สึกว่าแค่แค่ในบางช่วง <S <S บางในจังหวะในที่มันดูส่วนตัวมากๆคือตัวผมเนี่ยผมชอบในการที่ว่ามาเดินออกมาข้างนอกพาเขามาเดินแล้วมีคนทักทายมันเป็นอะไรที่น่ารักเพราะเขาก็สวัสดีทุกคนผมก็ให้เขาสวัสดีผมก็สวัสดีขอบคุณทุกคนที่ทักทายเราอะไรเงี้ยแค่ในบางช่วงที่แบบว่าเราอยู่ในร้านที่ว่ามันรับแล้วแต่ว่ายังอาจจะตามเข้ามาหรืออะไรเงี้ยอันนี้อาจจะขอนิดเดียวในแค่ตัวเขานะแค่แค่กับตัวเขาเฉยๆอะไรเงี้ยครับผมพอเขากลับ ความคิดถึงมีไหมก็ต้องมีคิดถึงอยู่แล้วครับผมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะที่เราต้องต้องแบบนึกถึงคิดถึงกันอะไรเงี้ยครับผมแล้วที่บ้านเงียบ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 ก็เงียบลงก็เราคือเราเราทางานตั้งใจผมกับทีมก็คือทํางานหาการหางานให้เขาได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ตามความต้องการของตัวเขาด้วยอะไรเงี้ยที่ว่าอยากมาทํางานอยากมาได้ได้เจอเพื่อนๆอยากมาแบบมีภาพความทรงจําดีๆเก็บไว้อะไรเงี้ยครับผม โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณมากครับ